สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Macbook Air A2337 นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ไปตรวจเช็คแล้วเจอลายไฟที่เป็นลายไฟ 3.8 Aon นะครับ ที่ ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับตัว PMU นะครับทำงานเกิดการช็อตอยู่นะครับ เลย เครื่องเลยเปิดไม่ติดนะครับช็อต 5 โวลต์ ซึ่งตัว IC ที่ผลิตเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัว IC เนี่ยไม่ได้เกิดการเสียนะครับ จะเสียมาจากตัวอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าตัว C หรือ Capacitor นะครับ ที่ มันเกิดการลัดวงจรแล้วก็ทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันเสียหายนะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำการถอดแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ตรวจเช็คแล้วก็เจอในชุดกลุ่มนี้นะครับ ตัว C กลุ่มตัวใหญ่ๆตรงนี้ที่มันมีเยอะๆตรงนี้นะฮะ ก็ทำการเปลี่ยนไปทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ผมยกออกไปตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากตัวที่มันไหม้เนี่ยมันก็ไหม้แล้วก็ลามไปถึงตัวข้างๆด้วยนะครับ แต่ว่ายังพอแก้ไขได้นะครับ layer ตัวเมนบอร์ดก็ยังทำงานได้ปกติอยู่นะครับไม่ได้เสียหายมากนะครับ ก็แค่ทำการเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ที่มันเกิดการช็อตนะครับ เครื่องก็จะกลับมาสามารถเปิดติดแล้วก็ชาร์จไฟเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องให้ลูกค้า test ใช้งาน แล้วก็ส่งเครื่องให้ลูกค้ากลับนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง MacBook Air M1 แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำให้ดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเสียต่างๆ หรืออยากจะเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ได้เลยนะครับผม ทางร้าน Smile IT Service ก็ มีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกัน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ